I'm about to come.
หนึ่งอ้าวไหนน้องแบบชื่อว่าอะไรเซล
ถามไอ้เต้ดิ
เต้แบบชื่อว่าอะไร
Intruder พี่บ่าว
ใครถาม
อี
ไอ้ฟิวเปิด skill ดิฟิว
เกถอดเสื้อผ้า
โอ้ย intruder มันอย่างไวเลย intruder มันอย่างไวเลย
ไอ้ฟิวเปิด skill ดิรัน skill ดิ
โอ้ยมันใช้วิ่งเร็วในนี้ไม่ได้
เรียบร้อยแบบเหลือ20 ช่างมันเถอะ
ใช้ได้แต่บิน
เออบินนั่นแหละมึงบินไปนอก map เลย
โอ้ยกูบินแล้วตาย
ไม่มัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอา
บินแล้วมันเป็นลำดับ
ไม่มึงมาทำไมทำไมมึงไม่ช่วยเนี่ย
อ๋อคำสองคำสอง มันอยู่คำสองมันอยู่คำสอง
อัตคัด ตอนนี้มึงอัตคัด
มันอยู่แคมป์หนึ่งแล้ว
มาแล้วเหรอไหนไม่เห็นเลย
ไม่มีคำสองมึงโง่ไง
มั่วไอ้เหี้ย
M2
มึงดูดีๆมันอยู่แคมป์หนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปครับ
เออมันเพิ่งมาไง
M1แล้วไปแล้ว
กูบอกแล้วมันอยู่แคมป์หนึ่ง
มามิหวายสคาอยู่โอ๊ยชิบหายละ
บาบี้กว่านี้เดอะเคโล
มึงไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้วว้าแค่โมกแล้วแค่โมกแล้วปิดไฟตรงปิดไฟ
อุ้ย
เข้าตู้ let's go let's go let's go
มา นี่ กว่าที่เดอะเคโล
มา
<laughs> ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
เรียบร้อยกายร่างเป็นเกย์
มา
บุนดา
กายร่างเป็นเกย์ถอดเสื้อ
โอ ไหนใครพูด หนีมาเกออก ใครอ่ะ
เรียบร้อย
กูดีกว่า
ไอ้พนาเว้ยไม่ใช่มึง
โอ้ยครัวใหญ่ใหญ่
เอาตัวกูก็ดำตัวพนักก็ผิวปกติ
ไปไปไป let's go let's go let's go
ตัวกูดำ ดำไหวฟิว
กันตุกันกันตุกันสวัสดีครับผมชื่อกันตุกัน
ดีกานาวาครับผม
ดูกัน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 
อ้าว
โอ้ยตากล้อง
ตรงตรง เดี๋ยวมาแบบมึงรอเดี๋ยวมึงเตียน
แคมเจ็ดแคมเจ็ด
ฮะ
ไหนวะกูยังเห็นอยู่แคมป์หนึ่งอยู่เลย
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งเฮ้ยเต้รับสายรับสายเต้รับสายดิ ดูละมาละ
อย่างซ่องเลย
ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วสิ่งแรกเลยตรงไปตรงไป let's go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  สวย
มาสกายล่างเป็น
สิ่งแรกเลยกำหนึ่งไงกำหนึ่งกำหนึ่งกำหนึ่งก่อนนี่
เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วมาแล้วมาแล้ว
อังเกินหนึ่งกิมหนึ่งก่อนนี่
มาหนึ่งบาท
เฮ้ยเฮ้ยหน้าเยอะฟิวหน้าเยอะฟิว
โอ้
เอาโปเต้วันนี้โปเต้
เอา
เอาโปเต้
อานีมะ
โปเต้ทำไรโปเต้ทำไรโปเต้ทำไรทำนาทำไม
หน้าเหม็นเนาะ
Let's go let's go let's go let's go
ใครเปิดประตูวะ
ใครเปิดวะ
ใครเปิดประตูวะ
เอาวะ
เอ้ากูตายเลย
ไม่ถ้าท่านไปอ่ะเราท่านไปแล้วอ่ะเรานับ1 ถึง 2ไว้แล้วก็เปิดรอแล้วก็นับ1 ถึง 3แล้วก็ไปเลย
แล้วทำไมกูตายอ่ะ
ที่ง่ายๆของกู ไม่ต้องฟังเสียง
แล้วทำไมกูตาย
เอ้ามันไปไหนวะ
ไปไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่แคมป์ไหน backyard แบบไหนวะ
หน้าจอมันซะ นี่นา
โทรศัพท์โทรศัพท์
นี่นี่เนาะ
กูรับแล้ว
ยุยี่ยี่
เมื่อกี้มันอยู่แคมป์7
ฮะ
ชิงช่อชิงชิง
เมื่อกี้เนี้ย backyard อยู่แคมป์7แต่ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่กันสาม
แค่หมกวะ
ไปเข้าไป
ไปแล้วแคมป์3ไปแล้ว
ยัง ไปได้ไปไปได้ไปไปสวย
อยู่แคมป์6 แคมป์6 แคมป์ 6 แคมป์6
ปูซีวาวาวาครับผม
อยู่แคมป์6เอามาแคมป์ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว
กายร่างใครทีเนี้ยไม่กายใช่ไหม
เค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 
มาแล้วมาแล้ว
สิ่งแรกเลยยัดตุลิงยัดตุลิงยัดตุลิงยิงยัดตุลิงยัดตุลิง
ไม่กายร่างไม่กาย
นี่ไง
เปิดว่า
มันยุ
นี่นายกนี่นี่เนาะ
ยิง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 ต้อง
โอ้บ้า
สิ่งแรกเลยกำหนึ่งไก่กำหนึ่งกำหนึ่งกำหนึ่งกอยก็กำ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 ออกไป
อีดำ ทำไมมันนิ่งจังวะ
ออกไปเคยเปิด
หนึ่งสองสาม
รอเปิดรอเปิดรอเปิดรอ
โก้
หนึ่งสองสามไป
ไป กูออกมาก่อนอะ
สวย รีบปิดรีบปิด
เออแตะถูกแล้วแตะถูกไปตายแล้วเนี่ย
อ่า
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา
ก็มาดูดิ
เออ
โอ้ยโปเต้บัง
สิ่งแรกเลยฟิวหำดำฟิวหำดำฟิวหำดำ
อ้าวอยู่แคมป์ไหนวะ
เออ
เดี๋ยวกูรับสายก่อน
สวยแล้วไง
โทรมาทำไมวะ
ไอ้น้อง
เฮ้ย
อยู่แคมป์7
โทรมาหาพ่อมึงเหรอ
หรือว่า
โพดแม่มึง
เดี๋ยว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 
ไปแล้วเมื่อกี้มันอยู่
ฮะ
แล้วแหละมาแล้วแห
แคมป์7
โอ้นึกว่ามันโทรมาจบเกม
ละมาแล้วแหละ
ไอ้อ่ะ มีอยู่แคมป์1ด้วยอยู่แคมป์3อยู่แคมป์3
มาเหรอ แคมสาม
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมั้ง
สิ่งแรกเลยฟิวรันยัด
ไปไหนแล้ววะ
อ้าวไอ้ต้องบอกว่า
ตุ
ออกไปให้ฉันอยู่คนเดียว
อันนั้นกู
เรียบร้อยกลายเป็นตรงไปแล้วรอดู
เปล่ากูตีเมนกูเมน
อาจจะกลายเป็น
ไม่มันไม่เข้ามา
มันอยู่แคมป์9เมื่อกี้
ไม่เข้ามาไม่เข้ามา
โอ้ยไม่นะคนโทรมา
คนโทรมาไปดิ
อยู่แคมป์2
ออกมามันไม่เข้ามา
แม่โทรมาแม่โทรมา
อยู่แคมป์2อยู่แคมป์2 เอาไปไหนแล้ว
รับสายแม่หน่อย เอา
เอา power out
แม่โทรมา
ฮะ
เปิดดี
เดี๋ยวกำลังซ่อมกำลังซ่อม
ไปไหนแล้ววะนะอยู่แคมป์1แคมป์1มันมีกี่ตัวเนี่ย
ยากว่ะยากมันมีตัวเดียว
แคมป์หนึ่งใช่ไหม
แคมหนึ่งใช่ไหมตรง
แคมป์หนึ่ง
แคมหนึ่งก็เฮียละไปละ
มันหายไปแล้ว มันไปมันไม่ได้อยู่แคมป์3แล้วนะ
รถไปไหนนะ
อ๋ออยู่แคมป์3
ไปเข้า
อ้าว
แคมป์3
เข้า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 
แคมป์3 แคมป์ 3 มันอยู่แคมป์3
แคมสามเหรอ
เอ้ย
เออ
สีฟ้า
ไปแล้วไปแล้วแคมป์6แคมป์6
เออแคมป์หกกูกำลังมาแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชี่ยสิ่งแรกเลยว่าบ้างผ่านไหมเห็นแววกูเห็นแววผ่านละกูเห็นแววงี้ยานกยิงยิงยิงวะละ
น่ะ
Survival the Night Survival the Night
ใครวะใครวะ
ก็จริง
ผ่านแล้วมั้ง
เออเนี่ยผ่านแล้วมั้งเนี่ย ขอร้องเถอะ
แล้วกูอะ
นะโมตัสสะเฮ้ย
เจอหลายรอบแล้วนะไม่ผ่านแล้ว
มันมาเนี่ยตรงตรงตรงกล้องนี่ตรงโอ้ สิ่งแรกเลยยัดตุ
ตัวกลมๆ
หน้าเกจัง
ลิงยัดตุลิงยัดตุลิงยัดตุลิง
ตัวมันกลมๆเว้ย
ใช่ใช่
ไปไหนกัน
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
หมดแล้วเนี่ย
สามไป
กดอะไรมึงวะ
เกมมาแล้ว
เชียเชียเชียปีบาโกก็ปอกำกำกิง
ดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน
โอ้ยเกือบตายแล้วกู
กำกิมปอ
อยู่แคมป์ไหน
อยู่แคมป์ไหนวะ
แคมป์2แคมป์2
ดูดูดูที่สุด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 
โอ้ยวางอีกแล้ว
เฮ้ยแคมป์2ย้ายแล้วย้ายแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดู
ย้ายไปไหนวะ
ไหนวะนะ
สวยแล้วไง
อยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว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 คนโทรมาจบเกมยังวะ
ยังเฮ้ยเราจบแล้ว
ยัง
ยังโอ้โห
ไปไหนแล้ววะ
แม่งเอ้ย
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวจบเกมแล้ว
เฮ้ย yes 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 ทุกคน
แคมป์หนึ่งมาอ้าวไม่ใช่แคมป์เนี่ย
เย้
เย้ปาลาตูบูบายเลยตูบายเลยอันละตูปูให้ตรงเดี๋ยว
ดีนะนิ้ว
ตรงเดี๋ยววันหน้าเดี๋
ได้หรอก
ยวพวกเราพาเอานะตรงตาหน้าเดี๋ยวพวกเราพาเอานะมึงไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราพาเอาเดี๋ยวตาหน้า
อะไร
เอาทุกคนครับสวัสดีครับขอลาไปก่อนนะฟิวไหนฟิวบ๊ายบายคนดูดิฟิวฟิวคนดูดิบ๊ายบายคนดูดิฟิวฟิวบ๊ายบายคนดูดิบ๊ายบายคนดูดิ
อะไรนะ
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
บ๊ายบายคนดูบ๊ายบายคนดูบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูบ๊ายบายคนดู มา